สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อันนี้เราไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลเลยนะคะ หอชมเมืองเนี่ยค่ะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองเลยค่ะ อันนี้เราก็ มาเที่ยวชมที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดให้เข้าชมเมื่อปีที่แล้วเองค่ะ แล้วก็เข้าชมฟรีด้วยนะคะ การเดินทางก็ถ้ามาจากในตัวเมืองกรุงเทพหรือมาจากช่องทางอื่นนะคะ ก็อันนี้จะติดรถไฟฟ้าเลยค่ะ ลงสถานีปากน้ำนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการอยู่แล้วก็นั่งรถ2แถวมาก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมาทางที่ไปตลาดปากน้ำนะคะ อันนี้เราจะเดินเข้ามาด้านในแล้วค่ะ อันนี้รอบเปิดก็คือรอบเปิดรอบแรกก็คือ 10 โมงเลยนะคะ นี่เรามาคนแรกเลยค่ะ มารอบแรก อันนี้พอเดินเข้ามาแล้วค่ะ เราต้องไปติดต่อเคาน์เตอร์ด้านล่างก่อนนะคะ เขาก็จะมีจุดให้เราลงทะเบียนแล้วก็เชิญเราขึ้นมาด้านบนค่ะ อันนี้ชั้น2นะคะ อันนี้เรารอชมนิทรรศการค่ะ รอบจัดนิทรรศการก็คือรอบ 10 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงนะคะ แต่ว่าสามารถ รอบมันก็จะจบที่ประมาณ 5 โมงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่เข้าชมนิทรรศการนะคะ ก็สามารถขึ้นไปชมตรงจุดชมเมืองได้นะคะ ชั้นบนจะมีชั้นที่เอาไว้สำหรับหอชมเมืองอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราขอชมนิทรรศการนะคะ ห้องแรกที่เราเข้ามานี่ค่ะ เขาก็จะเหมือนพาเราไปล่องเรือค่ะ ชมแบบ ความเป็นมาเป็นไปก่อนของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านเมืองอะไรเงี้ยค่ะ นี่ห้องที่2ก็มาตรงนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็แบบ เหมาะมากๆสำหรับพาเด็กๆมาดูเลยนะคะ หรือว่าแบบใครอยากเพิ่มพูนความรู้ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็มาหาความรู้ที่นี่ได้ค่ะ เขาก็จะเล่าตั้งแต่สมัยอดีตเลยค่ะ ตั้งแต่ ค้าขายยังไงมีอะไรส่งออกบ้างนี่ค่ะ นวัตกรรมเขาก็คือแบบ พาล่องเรือ ชมเมืองสมุทรปราการอย่างนี้เลยนะคะ นี่เขาก็จะอธิบายเป็นจอโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ มันน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ ถ้าเกิดพาเด็กๆมา รุ่นที่แบบพร้อมที่จะเรียนรู้ที่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบเขาน่าจะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อันนี้ห้องต่อมาก็จะเป็นเล่าว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ชุมชนใครมาอยู่บ้างเนี่ยค่ะ มีทั้งชาวจีน ชาวมุสลิม ชาวมอญเนี่ยค่ะ ก็จะมีนิทรรศการให้เรา ชม อันนี้เรามาเช้ามากๆเลยค่ะ มารอบแรกเลยค่ะ 10 โมงก็คือแบบเป็นเหมือน private มากๆเลยค่ะ เข้าชมคนเดียว คนเดียวเขาก็อธิบายดีมากๆนะคะ เจ้าหน้าที่คือน่ารักมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีเป็นห้องๆ แล้วก็ส่งต่อกัน เราก็เข้าไปชมแบบ smooth เลยค่ะ แล้วก็แบบ private มากๆ ไปแต่เช้าค่ะ นี่เขาก็จะอธิบายตรงนั้นก็เมื่อกี้ก็จะเป็นพระสมุทรเจดีย์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่ มีพื้นที่ ยังไงของจริงอยู่ตรงไหนเขาอธิบายหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของจำลองนะคะ ค้าขายอะไรบ้างที่นี่นี่ปลาทูกุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เขาบอกว่าเป็นชาวจีนที่มาอาศัยอยู่ที่นี่เขาค้าขายอะไร ขายอาหาร ขายยาอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจำลองศาลหลักเมืองอะนะคะ ซึ่งองค์แรกค่ะที่เขาทำขึ้นมา เขาก็มาจำลองไว้ที่นี่ อันนี้ก็จะมาดูว่า เอ๊ะ ชาวเมืองที่นี่เขาขายอะไรในอดีตเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ของชาวมุสลิมอะค่ะ ก็จะมีมัสยิดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชาวมอญว่าเขาทำอะไร อันนี้ก็จะมีให้เราลองเล่นด้วยนะคะ แต่ว่า <laughs> เราก็เขินๆเจ้าหน้าที่ค่ะ เราก็เลยเอาถ่ายให้มาดูเฉยๆ เขาก็จะให้เราลองเล่น มันจะมีเกมตามจุดอะค่ะ เขาจะให้เราลองกดตรงนี้นะ เล่นอันนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อธิบายต่อ มันก็จะเป็นห้องต่อมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรม การคุกคามของฝรั่งเศสอะไรเงี้ยค่ะ ก็อธิบายแบบอธิบายดีมากค่ะ ละเอียดมาก นี่แล้วก็ให้ถ่าย มันค่อนข้างใหม่เลยค่ะ แบบใหม่มากๆ คือเหมือนเขาก็เล่าว่าเขาเพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มีอย่างที่เราว้าวมาก คือเราก็เพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยค่ะ เป็น เมืองที่มีรถไฟนะคะ ซึ่ง ตอนนี้คือเราก็จะไม่เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีรางรถไฟตรงไหน แต่ว่าเขาบอกว่าเมื่อก่อนเมืองปากน้ำเนี่ยค่ะ มีรถไฟนะคะ เป็นรถไฟรุ่นแรกๆเลยค่ะ รุ่นในสมัยรัชกาลที่5เลย ที่เชื่อมต่อจากแบบหัวลำโพงมาเมืองปากน้ำก็จะ เล่าเรื่องความเป็นมาเป็นไปไปค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เขาก็จำลองมาให้ดูเขาให้เราจริงๆมันมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ แบบใครมากับเพื่อนกับครอบครัวเนี่ยน่าจะได้รูปไปเยอะมากๆ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ แนะนำให้มาชมนะคะ คือช่วงนี้เขาก็เปิดให้บริการฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบางปูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนสุดท้ายนะคะ เขาก็อธิบายในส่วนของนวัตกรรม ในอนาคตนะคะ มันก็จะเหมือนเล่าจากอดีตย้อนมาจนถึงสุดท้ายก็จะเป็นอนาคต อันนี้ก็เขาก็เล่าว่าตรงนี้ก็เป็นป้อมของ คุกเก่าอะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาย้ายไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเรือนจำอะไรเงี้ยค่ะ นี่จริงๆเขาให้เราลองจับแล้วก็ฟังอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความรู้ในส่วน ที่เขาสามารถให้เราแบบลองฟังได้นะ ลองเล่นได้อะไรเงี้ยค่ะ นี่ถ้าใครสนใจก็จะเป็นพื้นที่ โซนบ้านโซนอุตสาหกรรม อันนี้จะเป็น สิ่งต่างๆที่เขาว่าค้าขายส่งออกอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาแปะให้เราแบบ ดูตามมุมตามตึก นี่เขาก็จะพาเราไปดูส่วนของ ที่เขาอยากโชว์นวัตกรรมนะคะว่า พื้นที่เนี้ยมันเป็นยังไงมันเชื่อมกับอะไรบ้างนะคะ ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นๆขึ้นมา อันนี้เราก็ชอบเป็นส่วนที่เราชอบที่สุดนะคะ รู้สึกว่ามันตื่นเต้นดีค่ะ มันมีส่วนให้เรากดลองเล่นเงี้ย เขาก็ทำแบบทำดีเลยค่ะ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ พาแบบเด็กๆมาดูนิทรรศการที่นี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นเมืองสมุทรปราการทั้งหมดอะค่ะที่มองจากมุมสูงนี่ค่ะเดี๋ยวเขาจะพาเราขึ้นกระเช้าอันนี้ค่ะ อันนี้คือส่วนตัวมากเลยค่ะมาคนเดียว เจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีมาก นี่เขาก็ให้เราเข้าไปข้างในแล้วเขาก็จะ กดปุ่มให้มันเคลื่อนตัวไปด้านหน้านะคะ เพื่อดูว่าเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทั้งหมดเนี่ยเราจะผ่านตรงไหนบ้าง มีพื้นที่ธรรมชาติบางกระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาแหล่งอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็มาส่องดูค่ะว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน <laughs> ว่าจะเป็นจุดเล็กมากเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เป็นโซน นวัตกรรมในส่วนของปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ เขาก็จะให้เราล่องเรือแล้วก็ให้เรานั่งอย่าเปลี่ยนที่นั่งนะอะไรเงี้ยค่ะนี่แล้วก็ ถ่ายด้านหน้าด้านหลังมาให้ดูก็จะเคลื่อนตัวไปอย่างนี้นะคะ นั่งกระเช้าลอยฟ้า รู้สึกว่ามันดีมากเลยค่ะ มันว้าวมากๆเลย ที่สำคัญก็คือฟรีด้วยค่ะที่นี่ ตอนนี้ยังฟรีอยู่ เขาบอกว่ายังฟรีอยู่ยังไม่มีประกาศแบบว่าจะเก็บเงินเมื่อไหร่ยังไงนะคะ นี่มาชมกันได้ แล้วเขาก็อธิบายให้ดูว่าตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ นี่อันนี้ก็คือน่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนี้ออกไปเนี่ยก็ไปชม จุดชมวิวได้นะคะ ก็จะมีชั้น 23 กับชั้น 25 เขาก็จะแนะนำให้เราไปชั้น 25 ก่อนนะคะ นี่อันนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งก็จะมีคนคอยบริการกดลิฟต์ให้ด้วยนะคะ ก็แบบเจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีมาก ก็จะคอยกดให้เราแล้วเดี๋ยวให้เรารออะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลิฟต์ก็มา ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด นี่เขาให้เราไปชั้น 25 ก่อนนะคะ เพราะว่าชั้น 25 จะเป็นชั้นที่มีนิทรรศการที่ต่อเนื่องจากด้านล่างนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบรูปปั้นหรือว่าภาพ ให้เราดูเป็นผนังอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะถ่ายมาให้ดูประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นวิวก็คือชั้นบนก็คือเห็นวิวอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าชั้น 23 มันก็จะไม่มีอะไรที่มันบังตรงด้านหน้าเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้น 25 ก่อน เนี่ยค่ะ ก็มีเทศกาลต่างๆ มีนั่นนี่โน่น ลองดูไปก่อนนะคะ ก็ถ่ายมาอะไรเงี้ย ปู่เจ้าสมิงพราย แล้วก็พระพุทธรูปจำลองต่างๆนะคะ ทั้งที่เป็นทั้งพระสงฆ์แล้วก็พระพุทธรูปเนาะ แล้วก็มีนิทรรศการด้านในอีกนะคะ อันนี้ถ่ายมาเท่านี้เนาะ อันนี้เราจะลงมาชั้น 23 แล้วนะคะ นี่ชั้น 23 ก็เป็นล็อบบี้ แล้วก็เป็นแบบเหมือนโถงกว้างๆเลยค่ะ แล้วก็ ให้เราชมวิวได้แบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แล้วก็มีอันนั้นให้บริการด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องส่องทางไกลใช่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบหยอดเหรียญนะคะ หยอดเหรียญ10 บาท นี่ แล้วก็จะมาดูค่ะว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนเนาะอะไรเงี้ยค่ะ มุมอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าถ้าเกิดอากาศเปิดๆนี่สามารถแบบมองได้ไกลทะลุออกไปจนถึงแบบ ไกลมาก เขาบอกว่าแบบถึงชลบุรีได้เลย แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้โปร่งขนาดนั้นนะคะ ฟ้า ก็มีเมฆประมาณนึง นี่ พื้นที่ต่างๆที่เราไม่เคยเห็นจากมุมสูงค่ะ เราก็ขึ้นมาดูที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ก็แม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว เป็นเมืองที่ติดแม่น้ำเลยค่ะ ปากอ่าว นี่เมืองปากน้ำอะนะคะ ก็จะเห็นศาลากลาง เห็นสถานีรถไฟฟ้า เห็นวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นพื้นที่ตลาด ก็คือแบบเห็นได้แบบหมดเลย นี่ก็จะเป็นแบบเห็นมองฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพระสมุทรเจดีย์ ซึ่ง ตรงนี้ก็ตรงตลาดมันก็จะมีเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้นได้นะคะ เราก็จะบอกอยู่ว่าแบบ ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นพระสมุทรเจดีย์นะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ามีงานประจำปีก็จะจัดในช่วงตรงนี้เลยค่ะ บริเวณเนี่ยค่ะ ตรงหน้าศาลากลาง แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งก็จะเป็นตรงฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะคะ ตรงงานประจำปีช่วงประมาณแบบ ประมาณหน้าหนาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่แล้วก็ถ่ายวิวมาให้ดูนะคะ ก็เป็นเส้นรถไฟฟ้าที่วิ่งตรงไป นู่นเลยค่ะ ปลายทางเคหะค่ะ นี่เราก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกท่าน จะมาแวะชมกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ